คุณพ่อผมที่เสียชีวิตประมาณสัก20 ปีก่อน แล้วผมก็ดูแลคุณแม่มาตั้งแต่ คุณพ่อเสียชีวิต คือคนเราจะลืมบุญคุณของพ่อแม่ไม่ได้ ในชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่มีใครที่หวังดีและดูแลความสุขความทุกข์ของเราเนี่ยเท่ากับพ่อ และแม่ นะฮะและโดยเฉพาะคุณแม่นี่เรา จะต้องคิดถึงวันที่คุณแม่อุ้มท้อง ดูแลเรา แล้วคำนึงอยู่ตลอดว่า คุณแม่เสียสละ วันนี้คุณแม่อายุมาก ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ล้มในห้องน้ำประมาณสักปีเศษ ความจำไม่ค่อยจะดีตอนนี้ แต่ โชคดีที่ยังจำลูกๆได้ ปกติแล้วผมก็ ไม่ทิ้งคุณแม่ไปไหนนะฮะ ถ้าจะไปต่างประเทศ ก็จะไม่ไปไกล พยายามที่จะไปไหนก็จะไม่มากกว่า1 คืน1 วัน ทั้งๆที่ผมมีคนดูแลคุณแม่ก็ยัง ไม่เชื่อใจยังไม่กล้าที่จะทิ้งคุณแม่อยู่กับคนที่ดูแล แล้ววันๆถ้าผมจะออกจากบ้านก็จะบอกคุณแม่ว่าผมจะไปธุระและเดี๋ยวปกติคุณแม่ก็จะบอกให้รีบกลับนะ ผมก็ทราบดีว่าคุณแม่คงจะอยู่กับเราอีกไม่นาน ระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ จะพยายามดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุด พวกเรานี่เป็น คนต่างด้าวมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ อย่าลืมบุญคุณของแผ่นดินนะฮะพูดอยู่ตลอด คุณแม่พูดถึงในหลวงอยู่ตลอด ว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกสมัยที่คุณแม่ยัง มีความทรงจำดียังเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนี่ พอดู ฉายาลักษณ์ของในหลวงเนี่ยในโทรทัศน์ ก็จะยกมือไหว้ จะต้องตอบแทนบุญคุณของ ในหลวง คุณลุงของผมเนี่ย เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในปี 1932 ก็เนื่องจากว่าได้ยิน ว่า กษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ย ท่านเป็น กษัตริย์ที่รักความเป็นธรรม เปิดโอกาสให้ชาวต่างประเทศมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ สามารถทำมาหากินได้ โดยอิสระ ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นคนต่างด้าว ที่ผมขึ้นเวทีนี่เป็นเรื่องบังเอิญ นะครับ ผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะแจกฉายาลักษณ์ ริบบอนของในหลวงนี่มีงาน ชุมนุมที่ไหนมีการ คนไปเยอะๆที่ไหนนี่ผมก็จะ ทำกิจกรรมอันนี้มานะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ช่วงที่มีการชุมนุมเนี่ยผมก็เอา ริบบอนธงชาติ เอาฉายาลักษณ์ของในหลวงเอาผ้าผูก ที่มีคำว่าเรารักในหลวงไปแจก ก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งนี่ระหว่างที่ผม กำลังจะแจกที่เวทีสามเสนในช่วงแรกๆนะครับก็ปรากฏว่า คุณอัญชลีเนี่ย คุณปอง อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งไปที่ไหนก็เห็นแต่ก็ถามขึ้นมาว่ามีใครรู้จักคนนี้ไหม มีผู้ที่ไปชุมนุมเนี่ยก็ตะโกนขึ้นมาว่านี่คุณสาธิตอยู่ที่นี่ ก็สัมภาษณ์ผม ผมก็อธิบายว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือ วิธีการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ครับ ทุกวันนี้ ผมเดินไปไหนมาไหน ก็จะมีคนเดินเข้ามาหาผม เข้ามาคุยกับผม ขอจับมือ ขอกอด ขอถ่ายรูป และคำที่ได้ยินก็คือว่า ขอบคุณที่รักในหลวง ขอบคุณที่รักประเทศไทย แต่หากผมมีโอกาสได้เข้าเฝ้าเนี่ย สิ่งแรกจะทำก็จะไปกราบเท้า แล้วหากยัง มี พลังที่จะพูดเนี่ยเพราะผมไม่มั่นใจว่า จะพูดอะไรออกหรือเปล่านะครับ น้ำตาคงจะไหล ก็จะบอกพระองค์ว่า ใน โลกนี้ไม่มีกษัตริย์องค์ไหน ดีเท่ากับในหลวง ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
แม้ไม่มีใครรู้ แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เรา ได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใคร จดจำ แต่เราก็ยัง ภูมิใจ จะปิดทองหลัง องค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่ คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคย นายนี้ คนดีไม่มีวันตาย